ครับต่อไปเลยครับ เพื่อเพื่อไม่ให้มันมันมันย่อยสลาย อันนี้ไอ้ปัจจัยที่ทำให้กระดูกอ่อนเราเสื่อมนะครับ อันนี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมไปทำวิจัยที่ญี่ปุ่น ปีหนึ่งสามสิบล้านเยน ได้เงินแล้วนั่งทำปีหนึ่งออกมาเนี่ย aging process คือกระบวนการแก่ ทำไมถึงนั้นนะครับไอ้อื่นผมจะไม่ทำไมถึงกระบวนการแก่ ไอ้ตัวเซลล์ที่ผมพูดเมื่อกี้ที่เซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยเรียก chondrocyte เนี่ย มันมีหน้าที่สร้างคอลลาเจนออกมาเพื่อที่ทำให้เกิดการเหมือนผิวหนังแล้วเนี่ยครับมีเป็นคอลลาเจนผิวหนังเป็นคอลลาเจนชนิดเรียกชนิดหนึ่ง ในในข้อเข่ามีคอลลาเจนชนิดที่สอง เป็นคอลลาเจนชนิดที่สอง แต่พออายุเราสี่สิบไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไอ้เจ้าเซลล์ chondrocyte ตัวเดิมเนี่ยมันมาสร้างคอลลาเจนชนิดที่สองแทนไอ้ที่หนึ่งแทน นะครับ เพราะนั้นไอ้พอมันสร้างคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งแทนเนี่ย มันเหมือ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 นผิวหนังเรา
ไอ้ลุงมันเอาเงินเมื่อไหร่อ่ะ
เหมือนเหมือนผิวหนังเรา นะครับ ไอ้ผิวหนังเราเนี่ยมันมีขี้ไคลใช่ไหมครับเวลาเสียสีเนี่ยมันลอก เพราะนั้นพอกระดูกอ่อนเราในเข่าเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เราเวลาที่เราเคลื่อนไหวที่รับน้ำหนัก มันก็จะลอกกระดูกอ่อนเราไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็จะบางเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพออายุสี่สิบไปแล้วก็จะเป็นก็จะเริ่มเสื่อมทุกคน แล้วกระบวนการที่จะหยุดยั้งจะทำไมที่จะไม่ให้เข้าสู่กระบวนการ aging ได้ไม่กระบวนการแก่ได้ ยังไม่ทราบ จุด คือเรายังไม่ทราบวิธีว่าเราจะทำไมจะไปทำให้ไอ้ตัวเซลล์ chondrocyte ที่มันจะเป็นโรงงานสร้างไอ้คอลลาเจนเนี่ยมันสร้างเป็นคอลลาเจนชนิดที่สองเหมือนเดิม ยังทำไม่ได้ แต่ในระยะใกล้ๆนี้ ผมว่าไม่เกินอาจไม่ถึงสิบปีน่าจะประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อ สองปีที่แล้วผมไปประชุมที่เกียวโต เขา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลัง เขาก็จะใช้พวกสเต็มเซลล์เนี่ยมารักษาเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลัง เพราะตอนนี้ความเข้าใจเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลังมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าเขาเอาใช้สเต็มเซลล์เนี่ย ใส่เข้าไปในเรียกไมโครแคปซูลคือเหมือนกับเม็ดไอ้แคปซูลยาเนี่ยนะครับ ใส่ไปในตัวไวรัสแล้วใส่เข้าไปตัวคน แล้วก็เอาคลื่น วิทยุแรงสูงเนี่ยยิงใส่ตัวคนตัวตัวสัตว์ทดลอง ปรากฏไอ้ไอ้ยีนนั้นออกมาเนี่ย มันทำให้ให้ให้หนูนี่มันเป็นสาวขึ้น เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นผิวหนังมันเต่งตึงขึ้น ทั้งที่เขาไปศึกษาเรื่องหมอนรองกระดูกแต่ปรากฏว่ามาได้ไอ้หนูตัวเนี้ย